ความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่ผมผ่านประสบการณ์อันโหดร้ายต่างๆมาได้ ตั้งแต่ผมอยู่โรงเรียนจนถึงตอนนี้ ผมมาถึงปากถ้ำของที่ไหนก็ไม่รู้ ซึ่งตอนนี้ผมต้องผ่านสิ่งที่อยู่ข้างหน้า เพื่อกลับบ้านหรือที่ที่ปลอดภัยให้ได้
ไหนไฟกัน
โอเค พวกเรามาแล้วถึงไหนต่อเนี่ย ก็เริ่มจาก chapter สองเลย ใช่ โอ้ รอบนี้มีไฟด้วยว่ะ ก็ต่อมาจาก chapter สองนั่นแหละ เดี๋ยวนะ มันลอยน้ำยังไงโคมลอย แป๊บนะ นี่คือโคมลอยป่ะเนี่ย เอาไปไหนแล้ว อันปันไปไหน
หายตัว หายตัว
มึงไปไหนกันเนี่ย เอา โอ้ ข้างหน้ามีบ้านอยู่หลังนึง
น่าเรียกว่าบาน
ซึ่ง เออ ไม่รู้อะว่าไม่ใช่บ้านนะ บ้านอะไรหลังเดียว เอ้ย ชั้นเดียวแต่ว่าโคตรใหญ่เลย
เล็กเลยอ่ะ
โอ
ทำไม้
ย ใครมันทำวะเนี่ย ทางอย่างเล็ก โอเคมา โอ้ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ เดี๋ยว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  เมื่อกี้พวกเราอยู่
เราลงมาจากตรงไหนคำถามแรกเมื่อกี้เราเข้าบ้านหรืออะไรสักอย่างที่รูปร่างเหมือนบ้านแต่ว่าบันไดอยู่ไหนทางบันไดอยู่ไหนวะ
ที่ไหน นั่นดิ เฮ้ย มึงไปไหนนะบันได อ้าว เอาไป เอาเอาเดี๋ยวตก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโยโย่โย ตกอะไร
ไป let's go แอว
ไป ไม่ต้องไปข้างหลังแล้ว ข้างข้างหลังไม่รู้คืออะไร เดี๋ยวตก เดี๋ยวตกนั่นอีก โอ้โห
อะไร
รอบนี้เป็นแบบถ้ำว่ะ ถ้ำกี่ chapter ละ
สามอันแล้ว
แต่รอบนี้ถ้ำของจริง อ่ะ เดี๋ยว
ทำของจริงทำของจริง
ไปให้ฟังหน่อย
ไม่ได้ถนัดแปลดิ พวกกลับบ้านเถอะ
สาวน่ารัก ซ่อนตัวจากโลก
A few moments later.
เพราะว่าตัวเองอาบน้ำสีชมพูฮะ
ฮะ
น้ำอะไรชมพูเหรอ
ฮะ
ที่กินแล้วปวดขี้อ่ะ
อ๋ออาจจะ ไม่ไม่ไม่มันอาจจะเป็นน้ำปกติแต่ว่าเป็นสบู่แบบกลิ่นซากุระไงเออ
นี่ทำไมต้องใส่เยอะขนาดนั้นน่ะ จนสีเปลี่ยนเลยหรือเอาสีผสมอาหารมาวะ
อย่างนี้ดูก็ได้แบบพอมันโดนไปแค่ก้อนเดียวปุ๊บแล้วมันก็แบบละลายไปทั่วน้ำไงเออ
แล้วถ้าสบู่ตกพื้นล่ะ แล้วอาบน้ำมาสองคนอ่ะ
เอ้ยอะคิดยังไงวะนั่นอาจจะเป็น
เฮ้ย สบู่ตก แบบนี้ต้องรีบเก็บแล้ว ปึ๊บ เก็บเลย ว้า แล้วเขาก็บอกอยู่ว่า แอนดี้ สีสีแดง เฮ้ย อ่านไม่เข้าใจ ไปไปกันเถอะ ไปไหนแล้วเนี่ย
Surprise, motherfucker.
<laughs> อันไง
เองเดินนำ
ได้ได้ได้ ตอนนี้ผมกำลังเดินเข้าไปในสิ่งก่อสร้างแห่งหนึ่ง ที่คลับคล้ายคลับคลากับบ้าน เมื่อผมเดินมาในห้องห้องหนึ่ง ผมก็พบเจอเตียง เหมือนที่นี่เคยมีคนมาพัก ซึ่งประตูนี้มันไม่สามารถเปิดได้ ข้างในอาจจะมีสิ่งลี้ลับก็เป็นได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเป็นไร เอ้า เสียงอะไรเมื่อกี้ เอ้า ใครมันเคาะประตูโคตรดังเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยโยโยโย bro โย bro
มานี่มานี่อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังตามห้องนี้ยัง
ยัง ยัง
เอ็งดูนี่นะเอ็งดูนี่
อะไร
เดี๋ยวเราจะโชว์วิธีการเป็นสไปเดอร์แมนเชื่อไหมว่าเราเป็นได้อะ
ไหนดูสิ
พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมน
อันนี้ไปไม่ได้อ๋ออันนี้ยังไม่ไป
เอ้ยมีรูปพระพุทธรูปด้วย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ปิดประตู
ทำไมอ่ะ กลัวผีเหรอ
เผื่อเจอผี
อันนี้พระพุทธรูป เดี๋ยว นี่มันบ้านญี่ปุ่นนะ ทำไมมีพระพุทธรูปวะ
ญี่ปุ่นมันก็มีมัดไม่ใช่เหรอ
เออวะ เออ ปะปะปะ
เอ็งจะให้มันแปลงร่างเหมือนในบอกพูดเหรอแบบตือขึ้นมา
เออนั่นแหละเฮ้ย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 โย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 เอาไม่ใช่
เฮ้ยเสียงอะไร
ไม่ใช่ อะไร เฮ้ย อะไรวะ
จะไม่เสียงมันดังขึ้น
นั่นดิ เฮ้ย อะไร เปิดดูดิ เฮ้ย อะไรวะ เมื่อกี้คืออะไรวะ
กูไปละ เดี๋ยวเจ้า
ใจเย็น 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 ยังไงต่อเนี่ย
ไป
ดูฝั่งขวาแล้วกัน
ไป
ปะปะไปกันเถอะ
เกาะกลุ่มกันไว้เอ๊ะเกาะกลุ่มกันไว้เว้ยเราจะไม่กลัวเพราะเราคือเจ้าแห่งมีมอ่ะเอง อ่า
อ๋อ
ยูนิแมนสตูดิโอส่วนเราก็คือกิกะเชนตื้อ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 
เมื่อกี้เจอ เมื่อกี้กูเจออะไรวะ แม่งคนอยู่ในตู้อะ
อ๋อ
ตอนนี้มันหายไปแล้ว เดี๋ยวรอดูในคลิปได้เลย ถ้าไม่เชื่อ
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมา
เดินมานิดนึง พวกผมก็เจอกระดาษที่แปะกำแพง ซึ่งมีคำญี่ปุ่น ซึ่งผมลองแปลแล้ว มันได้ตัวเลข สามศูนย์หนึ่งห้า ซึ่งตัวเลขนี้อาจจะเป็นรหัสของบางสิ่งบางอย่างที่ต้องใช้รหัส ต่อมาพวกผมลองสำรวจพื้นที่ไปเรื่อยๆ จนไปเจอทางเข้าที่โดนไม้ปิดทาง ต้องใช้ชะแลงในการงัดไม้นั่นออก
เอ๊ะพวกเรากลับมาที่เดิมป่ะเนี่ย
เอ๊ะ ไม่น่าใช่นะ
ห้องเปิดได้ปะ
ตรงนี้มันคนละที่อ่ะ
ห้องเปิดได้ไหมเอ้ยมานี่ไปไหนพื้นที่กู
เปิดได้ไหม เปิดได้รอบนี้เปิดได้
ขายของอะไร
เฮ้ย เฮ้ย อะไร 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 อะไร
อะไร
อีตกใจหมด
อะไรอะไร
แม่ง เดินมาเรื่อยๆ ผมก็เจอประตูที่เหมือนล็อกด้วยรหัส ผมจึงลองใส่รหัสที่ผมได้ เฮ้ย แล้วอะไรอ่ะ แฉลงเหรอ อ๋อ
ใช่ กด E แล้วก็ไม่พังไปเลย
อืม โอ้โห พังเลย รอบเดียวก็พังเลย เฮ้ย โน้ตอะไรอ่ะ เดี๋ยว
หลังเองอะ หลังเองอะ
เฮ้ย
อืม
ตัวเหี้ยแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยโคตรใหญ่เลย
เองลองปิดไฟดิ
ทำไม
เนี่ยเองเห็นห้องนั้นปะ
เฮ้ย อะไรอ่ะ มองไม่ค่อยเห็น เดินมาเรื่อยๆ จนพบว่าสถานที่แห่งนี้มีน้ำขัง ต่อไปพวกผมเดินมาห้องห้องหนึ่ง พบกระดาษใบหนึ่ง ซึ่งอาจจะเป็นรหัส เอ่อ what is this เฮ้ย
เฮ้ย ประตูปิดอะไรเอ้ย
เฮ้ย เอา เฮ้ย
อะไรอะ
เฮ้ย
อะไร
ใคร แล้วหันหลังทำไม เป็น เอส ซี พี ศูนย์เก้าหก
เฮ้ย
แล้วไง ไม่เห็นหน้าแล้ว อะไร
ขอดูหน่อย
อะไร
โอ้ย ยิ้มเชียว
เฮ้ย เฮ้ยอยา อยา อยา เอามันหันมาทางนู้น
อืม
อืม
สวัสดีพี่
เอา ไปไหนอะ พอผมแกะรหัสเสร็จ ผมได้เลข แปดเจ็ดสี่เก้า แล้วมันน้ำอย่างท่วมอะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
กูบอกเลยใช่ไหมว่าเทกูบอกเลยใช่ไหมถ้าทางเดินตรงๆไงชิดมุมไม่เชื่อกูเอง
เฮ้ยนี่ไงแปดเจ็ดสี่เก้า แปดเจ็ดสี่เก้า โอเค ต่อมาพวกผมเดินมาเรื่อยๆ จนเจอทางออกไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งคำแนะนำกล่าวไว้ว่า คุณต้องตามหาใบมีดเพื่อนำไปทำอะไรสักอย่าง และสถานที่แห่งนี้มีผีที่จะคอยเดินเฝ้าพื้นที่ ถ้าไม่อยากโดนผีฆ่า คุณต้องอยู่ใกล้ๆไฟตามทาง โอ้ยอย่างกว้างเลยอะหาอะไรเนี่ย เฮ้ย มา มาหาหน่อย เจอ เจอบ้าน เนี่ย
อืมคนเราไม่จะเข้าไง
กระต๊อบเนี่ย อะไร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 
เอ้ยผีมาผีมาผีมาถ้ามันเดิน moonwalk อ่ะใช่เลยไมเคิลแจ็คสัน
โอ้โห แล้วนี่คืออะไรเนี่ย
อ๋อ อ่ากดคลิกได้ด้วยเว้ยเราต้องทำให้มันเชื่อมกันเหรอ
ไม่คิดอย่างยากเลย ถ้าเล่นมือถือเป็นไงวะเนี่ย โอเค แล้วไงต่อ
เอา
อ๋อ
เอาฟันผีเหรอ
นั่นดิ เฮ้ย
เบร
ได้ฟันผีว่ะ
เอ่อ เราต้องวิ่งไปที่ใกล้สุดก่อน
A few moments later.
อยู่ๆไหม
<laughs> มึงตาถั่ววะเนี่ย
ไปแล้ว
ไป
อ๋อนั่นไงเราต้องเอาอ่าดาบไปบูชาปะ
น่าจะ
มันมีสารอ่ะมันใช่บูชาหรือเปล่ากูยังไม่รู้เลย
Yo bro yo โอ้นี่ไง เอามาถวาย เอ้ยเอามาบูชา
บางทีอาจเสนอ item นี้ได้โอเคเอ้ย
เฮ้ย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 อยู่ไหนวะ
เอ้ยหลัง ไปไหน มีเสียงเพลงเร้าใจวะได้อะไรปะถวายแล้วอะ
ถวายแล้วก็ได้
วางไปแล้ว
ไม่ไม่ได้อะไรเลย
อ้าว
แล้วทำเพื่ออะไร
แล้ว
แล้วได้อะไรวะ
เอ๊ะอันนั้นอะไรอ่ะข้างหน้าเราอ่ะ
ไปดีรอแล้วล่ะ
เห็นปะ มันคือพินหรือเปล่าวะที่มันเล่นเหมือนไอตัวนั้นไอตัวเล็กๆหน่อยอ่ะที่มันเล่นตอน chapter แรกเลยอ่ะ
ไม่รู้อะไปไปไปเร็วๆไปเร็วๆเฮ้ย เจอจริงด้วย ไอไอไอโคมไฟสองอันเนี่ย เป็นทางไปเว้ย ตาประทับหรือกุญประตูบางอย่างที่ฉันจำเป็นต้องเปิด
เอ้ยมันมีมันมีเลขโรมันนั้นที่มันเขียนว่าสี่แสดงว่าอันนี้น่าจะเป็นโน้ตที่สี่นะน่าจะเรียงได้อยู่
One hour later.
อะไรว่าว่าช่างมันเถอะไม่เก็ตเลย
อ่ะแฮกอะไรอ่ะ
อ๋อลงไปแล้วก็ว้าไปเลยว้าไปกันเถอะ
แบบ
คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง
มีอะไร
โอ้สูงจัง เออเฮียตัวยังใหญ่
พวกเราเล่นเองพวกเราเล่นซีกอยู่หรือเปล่าอ่ะแมปดออ่ะพวกเราเล่นซีกอยู่ไหม
โอ้ ไอ้เหี้ย
ดอ
เฮ้ย เฮ้ยตกใจหมดเฮ้ยเจ็บด้วยชิดเจ็บด้วยโอ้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 ยเจ็บด้วยไปไปไปกันเถอะแล้วไงต่อนะข้างหน้าคืออะไรโอ้สีดำนะ
โอ้เอ็งเงยหน้าขึ้นไปดูดิอะไรวะน่ะ
อะไรอะ เชี่ยเหี้ยแล้วเนี่ยเชี่ยบอสเหรอวะบอสแมงมุมด้วยแล้วมันเป็นรังของมันเหรอวะ
เกมนี้มีบอสด้วยบอสไฟเอ๊ะมันบอกว่าถูกผนึกที่ต้นไม้ใช่ไหมไอตัวนี้หรือเปล่าอ่ะ
นั่นดิ
อ๋ออันนี้คือก้อนผนึกมันอยู่เหรอไอก้อนเนี้ยผนึกมันอยู่เหรอ
นั่นดิ
แต่เมื่อกี้มันพูดอะไรอะไม่ได้ฟัง
ไม่รู้ไปไม่ทัน
มันจะไม่กระโดดลงมันจะไม่กระโดดลงมากระซวกไส้กูใช่ไหม
ไม่หรอก
มันมีผนึกความลับมากมายสถานที่อะไรอะ
ไหม จะเปิดอันนี้หรือว่าจะเปิดประตูนั้นก่อน
มันเปิดไม่ได้อ่ะประตูเปิดได้ไหมได้
เปิดไม่ได้หรอ อ้าวไปไหนอะ
อ่ะ คุณผู้หญิงผมขอบอกไว้ก่อนผมมีวิธีเดียวที่เป็นวิชาลับของผมคุณผู้หญิงรู้ไหมคืออะไร
อะไรวะเดี๋ยวได้เล่ามาถึงใคร
วิ่งกี่รองเลยล่ะ
กวนตีนขมับแม่ง
ต้นไม้ทำไมมันปีนได้วะเอ้ยเออข้างบนนี้มีผีเสื้อด้วยอ่ะผีเสื้อ
ผีเสื้อเก็บได้ป่ะ
เก็บได้อ่ะ
ไปลองใส่ดูใส่ดูโอ้ม
ไปแล้ว มันจะไม่โดดลงมาครับใช่ไหมหัวเราะอ่ะ
มึงหาคนแล้วหานี่มึงขำอะไรคุณหล่อนนะอะไรไปประตูแสงสว่าง
โอ้โหแดงแป๊ดเลยแล้วทางตรงด้วยมันทางตรงมัน boss fight แน่เลยรู้ว่ามัน boss fight แน่เลยอะเราไปปลดผนึกมันหรือเปล่าวะเมื่อกี้แบบให้มันออกมาได้อะแล้วไปเราจะไปปลดมันทำไมเออไปเองเราไปเอาผีเสื้อออกกันดีกว่ามันไม่ต้องออกมาละจบ
ไม่รู้ เดี๋ยวถ้าเอาออกอ่ะเราจะเข้าตรงนี้ไม่ได้
เออก็จริงก็ไม่ต้องมาตั้งแต่แรก
อ๋อพวกเราออกไม่ได้ไงพวกเรายังออกจากมิติหาอะไรก็ไม่รู้
ไป
พวกเราต้องไปต่อ
มิติ มิติแห่งความบ้าคลั่ง
พูดซะได้
ว่าเราว่าไอ้ตัวนี้แหละบอสเชื่อเลยกูต้องได้สู้กับบอสแน่เลย
สู้ไงอ่ะไม่มีไม่มีอาวุธเลยอ่ะไอ้ดาบก็เอาไปบูชาหมดแล้วแล้วพวกเราไปที่ไหนเนี่ยตอนนี้พวกเรามันอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แต่ที่รู้คือเจอเสื้อ
เออ
The Mimic ที่แขวนไว้อยู่พอพวกผมเดินมานิดนึงพวกผมก็มาเจอแยกห้องโถงซึ่ง
อันนี้มีกุญแจด้วยอะ
ไหนเก็บมาหน่อยแล้วกันแล้วทีวีซ่าด้วยว้าว
แล้ว อันนี้เหรอเปิดประตูจริงด้วยไหมโอ้โหทางตรงอีกแล้วไปเองนำ
แป๊บแป๊บขอดูทางพวกนี้ก่อนว่ามีอะไรไหมโอ้อะไรอ่ะต้องเอาอะไรสักอย่างมาวางอ่ะดาบแย่เหรอสองทีด้วย
เฮ้ยมีดาบ
เฮ้ยมีไล่ดาบลองเอาไปวางตรงแท่นนั้นดูดิ
เฮ้ยเสียงอะไร
ใครมันตีอะไรวะเรียกไม่ถูกเลยเฮ้ย
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
มันมีเสียงขึ้นมาตอนเช้าเหรอ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มีเสียงใช่ไหมเองมาดูนี่ดิไหนเสียงวะ
ไม่ <laughs>
เสียวะ
เอา
เกมมันมีคีย์สองอยู่ในอ่างน้ำด้วยอ่ะ
ไหน ไปเก็บมา
เก็บมาละ เก็บละ
โอเคปะนี่อะไรอ่ะ
คีย์นั่นกูไปวางก่อนเลยแล้วกันขี้เกียจมาอีกรอบ
เออฝากด้วย โอ้ อ๋อนี่ไงประตูนี้ต้องล็อกปลดล็อกนี่ว่า
แล้วห้องข้างหน้ามันคืออะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเป็นไรใจเย็นใจเย็นใจเย็นมันล็อกอยู่ เดี๋ยวประตูมันก็พังหรอกเอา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  ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวไปช่วยไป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 ช่วยเขาเถอะ โอ้โหน้องอย่างทรมานเลย
ไอแสงจากหน้าต่างนั้นก็แปลกแปลกไอ้นี่อยู่ๆก็มีแสงลงมาจากข้างบนกูก็ยังพอเข้าใจแต่ที่นี่มันอยู่ในถ้ำเหรอ โหล
เฮ้ยอะไร
อะไร
อะไร อะไรหยิบไม่ได้ได้ไง
คือกูอยากจะบอกว่าเมื่อกี้กูวิ่งมาใช่ไหมด้วยความเร็วแสงอ่ะแล้วกูเจออะไรไม่รู้อยู่ๆสปาวอัดหน้ากูเลยอ่ะ
โอ้ไม่อยากคลิปด้วยไม่รู้อ่ะ
เห็นแต่สีดำกับขาเห็นแค่นั้น
โอเคป่ะกลับโอ้เสียงเพลงหายเลย
หรือว่าไอตัวเดิมวะ
เฮ้ย
ว่า
มึงอย่ามาหลอกหลอนกูเถอะกูอยากรอดจากที่นี่กูติดมาตั้งแปดชั่วโมงแล้ว หัวเราะโอเคเอามาใส่ยัง อ่าอันไหนอ่ะใส่แล้วใช่ไหมใส่แล้วแล้วดอกไม้อ่ะ อ๋อ เยี่ยม แล้วไงต่อ
สติไปเลย เฮียวิ่งมาด้วยความเร็วแสงจะมาใส่ดอกไม้อยู่ๆโดนผีอ้าปากกันนะ
อีเหี้ย jump scare รอบนี้มัน น่ากลัวว่ะ
มันเป็นผี jump scare ก็ยังพอเข้าใจ ไอ้เหี้ยทำไมมึงต้องอ้าปากด้วยวะ เองเองมันจะเป็นทุกตัวเลยเว้ยมันจะ jump scare ก่อนเว้ยแล้วหลังจากมัน jump scare เสร็จปุ๊บไอ้ตัวนั้นแหละที่เราจะเจอ
เฮ้ยใจเย็นเอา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  เอิ่ม แล้ว อุ้ย
ทางตรงอีกแล้วกลับได้ไหมเนี่ย
เพตตี้คืออะไรอ่ะ
กลับไม่ได้ เองอ่าข้างนอกมันเสียวเหมือนแบบพวกเราต้องมาเล่นเกมบางเกมแล้วพวกเราต้องมานั่งมองกระจกว่ามีตัวอะไรหรือเปล่าเนี่ยดูดิ
ฮะ ไม่ต้องหรอกมั้ง
เคซี่ไม่ใช่เหรอ บ้า
เฮ้ย
ว่า
อะไร อะไรเมื่อกี้ไม่เห็นตาทัวเดี๋ยวซิเพตตี้แปลว่าอะไรแล้วสวยสวยเหรอฉันสวยฉันสวยใช่ไหมไหนยังไม่เห็นหน้าตาแม่งเลย
ก็ไอตัวนั่นแหละที่ที่เองโดนไปที่มันอ้าปากได้ด้วยอ่ะไอผีตัวนั่นแหละจำได้ปะที่เราจะเอากุหลาบไปวางแล้วก็โดน jump scare อ่ะ
มันออกมาแป๊บเดียวไม่รู้ว่ามันสวยไหม เอิมอะไรอ่ะ
โอ้โห
เอ้ย ทำอะไร
ห้องแบบนี้
เป็นควันเลย
อ่าเหมือนพวกเราต้องวิ่งหนีไอ้ตัวนั้นแน่เลยอะเพราะว่าหลังจากประสบการณ์ที่เล่นมาสอง chapter แล้วกูรู้สึกว่าหลังจากโดน jump scare ไปปุ๊บไอ้ตัวนั่นแหละมันจะเป็นตัวต่อไปที่พวกเราต้องหนี
แล้วนี่อะไรวะเนี่ยเอ้ย
มันน่าจะไปไม่ได้หรือว่าเราต้องหาอะไรมาบูชาก่อนหรือเปล่าเราถึงจะไปได้
นี่ ไม่รู้แต่ว่าประเด็นคือบ้านเนี่ยมันอยู่ชั้นไหนกันแน่ชั้นใต้ดินหรือว่าข้างบน งงมากเลยอ่ะโอ้โหแล้วบ้านอย่างใหญ่เลยอ่ะไม่ใช่บ้านละ
หนีอะไรแน่ๆเลยอะกูเชื่อเลย
ที่แอบยังไม่มีเลยโอ้โหมันสี่ทิศเลยอ่ะไปทางซ้ายก่อนไหม
เอ็งดูรูปนั้นดิ
ไหน
ดูรูปนี้ก่อนก็ได้ไม่ต้องเข้าไปหรอก
โอ้ยบรรพบุรุษเหรอวะเนี่ย
มันพระบือ
<laughs>
มันเป็นอดัมแอนอีฟเหรอ เรามาห้องนี้กันแล้วกันห้องนี้สว่าง
เฮ้ยภาพนี้เต็มเลยอ่ะ
มันน่าจะแบบคิดว่าตัวเองสวยจริงๆอะแบบแปะรูปตัวเองเต็มบ้านเลยภูมิใจตัวเองมาก
A few moments later.
ชิบหายดิ
เฮ้ยผี
ไหน
ผีมา
ไหน
ไปเร็วกูไปเร็ว
ที่ไหน
มึงไม่เห็นเหรอ
เฮ้ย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 มาแล้วมาแล้วไอ้ โอ้ย
กูให้คำนี้เลยนั่นแหละที่กูถามมึงว่ามึงไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น
ไอ้ตัวนั้นไม่เมื่อกี้กูเห็นเว้ยกูถามว่ามันต้องให้วิ่งหนีอะไรแน่ๆใช่ไหมแล้วมึงก็เดินไปตรงทีวีห้องนึงใช่ปะแล้วห้องกูบอกว่ามันเชื่อมกันพอกูมองไปอ่ะตรงแบบข้างหน้ากูเลยมันจะเป็นอีกอันนึงที่เชื่อมกันใช่ไหมกูเห็นตัวอะไรมันเดินมาบางอย่างอะไรแต่กูกูวิ่งแล้วไอ้เหี้ยกูบอกผีแล้วกูถามมึงว่ามึงเจอไหมไอ้สัตว์แล้วแม่งก็มาเจอตอนที่กูถามเสร็จพอดีเลย
แต่ไม่เห็นตัวว่ะเห็นแต่เสียงเอ้าอยากเห็นหน้ามันว่ะ
เอ้ย ทำงี้ก่อนตรงไหนคือ safe zone
ตรงนี้ไง
แบบ
ตรงเนี้ยแหละ
ไม่ใช่หมายถึงพวกเราต้องเลยเข้ามาในห้องนี้เหรอมันถึงจะแบบปลอดภัยหรือว่าพวกเราแค่เข้ามาในตรงไอ้ทาง
ตรงนี้ก็ได้
กูไม่อยากไปแล้ว
ใจเย็นอย่าเพิ่งกลัวผี chapter หนึ่งพวกเราเล่นมาตั้งหลาย chapter เอ้ยสอง chapter แล้ว
อยู่ๆก็ป๊อตขึ้นมาอัตโนมัติ
ที่อย่างเงียบอ่ะ
เออมันอย่างเงียบไอ้เหี้ยเงียบเลยไม่มีเสียงเดินเลยอ่ะขนาดเสียงเดินมันยังไม่มีให้เลยอ่ะ
มันหลอนแล้วนะ เฮ้ ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวเจอตัวผีแล้ว
ใช่ไหม
ไอ้ มันก็ไม่เงียบมากหรอกมันมีอยู่ มันมีเสียง นั่นไงไอ้ผี ก็เดินช้ากันนี่นาเนี่ยมันมีเสียงอยู่นิดนึง
มาก
ไปแล้วใช่ไหมเฮ้ยมาสิอย่าป๊อตแล้วป๊อตได้นิดหน่อยพอ
ไอ้กิ๊ก
เฮ้ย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 ไอ้ ไอ้
ตายยังตายยัง
ยัง ยังไม่ตายแต่เกือบ
ไอ้ไอ้ แม่งไล่กูถึงห้องพระเลย
เฮ้ยมันไม่เข้าไม่เข้าแต่ตรงกลางเข้าอยู่
โอ้โหห้องตันด้วยออกตรงกลางก่อนกูวิ่งแล้วไงจังหวะเนี้ยกูวิ่ง
เฮ้ยไอ้ ไอ้
ไอ้สัตว์ฟังจากเสียงโดนแน่ๆโดนปะ
เอ้า อ้าวเราเนี่ย
อ่าเองเห็นหน้ามันยัง
เห็นแต่ตัวไม่เห็นหน้า
<laughs> ช็อตเป็นยังช็อตเมื่อกี้เป็นไงวะประมาณว่าโอ้แกกล้าเดินเข้ามาหาฉันโดยไม่มีความหวาดกลัวเลยเหรอโจทาโร่ถ้ากูเดินถ้ากูไม่เดินเข้าไปใกล้แกกูก็ซัดหน้าแกไม่ได้ละสิ
เหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย
ประมาณนั้นเลย
เราต้องเดินที่ใหม่ๆบ้าง Bro yo bro yo bro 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 โอ้
อืมสายทองขับ
ชิบหายแล้ว โอ้
ตะกอย
โอเค
เฮ้ย ผีเมื่อกี้เห็นมันสีเทาสีดำปะ
สีเทา แต่ว่ามันไม่เห็นด้วยเมื่อกี้เดินผ่านไกลๆเฮ้ย
ทำไม
A few moments later.
เอ้ยผี
มันไปไม่ไปหาเองแล้วอ่ะอ้าว
เฮ้ย เออ ใส่ไม่ได้ทั้งหมดแล้ว ไม่
ขอให้โชคดี
ไกลแล้ว พอดี มาดิมาดิ
เมื่อกี้มันเศร้า
หยุดอะไรหยุดนิ่งอะไร
นั่นแหละตัวมันอ่ะได้ดูตัวยังนั่นแหละตัวมันอ่ะ
เห็นแล้ว
ผีบักเหรอ
เอ้ยมึงบักเหรอ
เอ้ยบักก็ยืนอยู่แต่ตรงนี้นะ
เอา
เอ้า
ไอ เห็นชัดเจนเต็มสองตา
Ten minutes later.
แล้วมันก็ไปหาเองเหรอ
เฮ้ย
ไปมันไปหา
ได้อะไรอ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้เจอกระดิ่งอ่ะ แล้วกดได้ได้กระดิ่ง
เอ้ยเสียงอะไร
อ๋อ กดกระดิ่งเหรอ
เอ้ย
เฮ้ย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 เหมือนรู้วิธีแล้วต้องกดกระดิ่งว่ะ
กระดิ่งต้องการ มันเหมือนให้เราเอาอะไรมาถวายมันนะเท่ากับว่าเราต้องหาของที่หยิบได้ใช่ไหมหรือว่าต้องกดกระดิ่ง
กดด้วยกระดิ่งอ่ะ
ไปเรื่อยๆแล้วมันจะมีของมา หรือว่าเรากดเสร็จปุ๊บมันจะมีอันนึงเปิดแล้วเราก็เข้าไปเอาของมาถวายมัน
นั่นดิหรือว่ากดกระดิ่งเพื่อให้ความมันหายหรือเปล่าตอนแรกกระดิ่งมันสีเหลืองตอนพอกดไปปุ๊บเป็นสีดำเลยอะแต่ว่าที่รู้คือต้องกดกระดิ่งให้ครบก่อน
มีกี่กระดิ่งอะ
ไม่รู้อ่ะกดให้ครบอ่ะต้องหาทั่วๆเลยอ่ะ
อ้าว กูเจอตัวแล้ว
นี่ไงเจอแล้วกระดิ่ง เฮ้ยครบแล้วเหรอ
อะไรอะ
โอ้โหมึงมาพอดี
เอ้ยครบแล้วครบแล้ว
ไอ
มันบอกว่าให้เอามาแล้วก็เผามัน
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ใช่อีกแล้วต้องมาหาของอีกอะหาอะไรอะ
เดี๋ยวซิประตูเปิดยัง ยัง
มันบอกว่าครบแล้วเราก็ให้ไปหาของเอามาเผาอะ
เผาเนี่ยเหรอ
น่าจะเผาอันนี้นะประตูมันจะเปิด
ไอ้นี่คือทางออกโอเค
หรือว่า
มันไม่ใช่อะไร
หรือว่าหลังจากที่เราทำเสร็จปุ๊บมันจะเร็วขึ้นกว่าเดิมแบบวิ่งเร็วขึ้นอะแล้วก็แบบโหดขึ้นด้วย
น่าสงสัยหาอะไรอีกอ่ะ
แบบ หาของมาเผาอีกหาของมาเผาไปด้วยกันเลยไม่ต้องแยกทางกันละกูวิ่งมาแล้วไงตอนมัน
แม่งมาแล้ว เดี๋ยวมันกี่ตัววะนั่นอ่ะ สองตัวตัวเดียวใช่ไหม
มันน่าจะมีตัวเดียวเลย
โอเคตัวเดียว เฮ้ย
ไปไหน
เมื่อกี้กดตัว อี ได้ว่ะ แป๊บนะ
เฮ้ย อย่าบอกนะว่าต้องเอาจากตัวมันอะ
เอ๊ะ แป๊บนะ แป๊บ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 มึงมาดิ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเนี่ย อย่าบอกนะว่าต้องเอา
เดี๋ยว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 
รอมันมาตรงนี้เดี๋ยวรอกดเดี๋ยวรอกดเลยเดี๋ยวรอกดมามามา มึงมาด้วย เฮ้ยอีกนิดเดียว เอามา
ยังไม่เห็น
รอกดเลย
ยังไม่เห็นนะ ไอ้โง่
อย่าบอกนะว่าพวกเราเสียเวลาตั้งนานแต่มันอยู่กับตัวผีอ่ะ
ไอ้โง่ ไอ้ผีโง่ มึงไม่เห็นกูเหรอ เอ้า
กูเป็นลิง
ถอยหลังถอยหลัง
เรียนรู้แล้วกลายเป็นคนเฮ้ยได้แล้วได้แล้ว ได้ได้แล้ว
อู้ถอยหลังมัน โอ้
ของมัน กูคือฆาตกร
คุณคือฆาตกร
มึงฆ่าเพื่อนกูไปสองรอบ
เออ มึงนั่นแหละฆาตกร
เฮ้ยใส่ไม่จบ
Yes Yeah ไป ไปกันเถอะ
กูบอกแล้วใช่ไหมถ้ากูผ่านอ่ะ กูเป็นลิงเรียนรู้แล้วกลายเป็นคน ยังไม่จบอีกเนี่ย
อ่ะ อ่ะฮะ
โอ้ยกูว้าไปที่เดิมเหรอ โอ้โหแมงนางตรงนั้นเองเชิญคนแรก
ใครอ่ะ นี่มึงตายแล้วเหรอ
ไปคน
อุ้ย ไอ้ นี่ เฮ้ยกุญแจฟรี
ไอ้นี่ หายอะไรอีกเออไม่มีอีกไม่มีดาวแล้วในห้องนี้มันยังมีแสงอยู่ปะ
เฮ้ย
มันก็ยังมีอยู่เหมือนเดิม
อ้าว เฮ้ย อ้าว เป็นถ้ำ อ้าว
โอ้
แล้วไอ้นี่อีกแล้ว
โอ้
บรรพบุรุษอีกแล้ว
บุรุษไอ้เหี้ยไม่เกลียดคำนี้ว่ะบรรพบุรุษมันคิดได้ไงวะคำนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่น้อยๆนะเยอะด้วย
ไปที่ละ
อุ้ย
เออ
อะไร เจอมึงบ่อยจนชินแล้วเนี่ย
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
ทำไม
บรรพบุรุษคือไอ้ผีตัวนั้นที่มันวิ่งไวๆอ่ะวิ่งเร็วๆอ่ะจำได้ปะ
ไม่นะมันลูก
ไม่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 ซึ้งเมื่อกี้อันนี้มันรูปใช่ไหมแล้วเมื่อกี้ไอ้ตัวที่มันออกมาเป็นไอ้ตัวที่มันวิ่งไวๆใน chapter สองที่โดนฆ่า
เฮ้ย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 อะไร อะไรบรรพบุรุษ
นี่ไงไปทักหาแต่เขาไอ้สัตว์แม่งมาหาเลยไอ้เหี้ย เฮ้ทำไมมันยังไม่จบอ่ะจบให้กูสักทีดิ
เอ๊ะ อะไร
ยังไม่จบ โอ้โห
โอ้โห ไอ้ อ่ะ
กูเกลียดมึงว่ะ
ไอ้เหี้ย
โอ้โห เอ็งเชื่อกูยังมันคือ boss fight ว่ะเชื่อยัง
ตอนนี้พวกผมมาถึงสถานที่ที่ใหญ่มาก มันเหมือนสถานที่ที่มีหนอนยักษ์อยู่ แต่ใหญ่กว่ามาก ซึ่งพวกผมลองสำรวจไปเรื่อยๆ จนไปเจอหนอนยักษ์ มันคือตัวเดียวกันที่เจอในสถานที่ก่อนจะมาที่นี่ เป้าหมายของสถานที่นี้คือ หาเสาทรงกระบอกลายสีแดง ซึ่งผมเจอแล้วเสาแรก สิ่งที่ต้องทำคือ ต้องไปปรับกระดูกจนกว่าเสาจะกลายเป็นสีเขียว ก็คือต้องสุ่มปรับกระดูกไปเรื่อยๆจนกว่าเสาจะเป็นสีเขียวนะครับ เออผมลืมบอกไปเลยว่าวิธีการหลบหลีกหนอนยักษ์ไม่ใช่ไปหาไฟตรงกลาง แต่ต้องเดินไปอยู่ขอบหิน เพราะหนอนยักษ์มันไม่สามารถฆ่าเราง่ายๆ ยกเว้นเราไปยืนตรงกลาง แล้วหนอนเดินมาพอดี
Twenty minutes later.
เอ้ย มีตา เห็นตาแล้ว
สีเขียวสองอันยัง
สองอันแล้ว
เออ ครบแล้วนี่
ก็ไป ไปตรงตามันเหรอ
เออ เข้าไปเลย
ไป มาหน่อยมาหน่อย
ตายอยู่ไหนวะ แป๊บนึงนะกูตาย เฮ้ย เจอแล้ว เจอตายแล้ว อย่าตายก็พอ
มา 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 มาตรงขอบหน้าตาเนี่ย
อ้าว กูเจอมึงละ
ไม้เข้าไปตรง ตรงตาเลย
ว้าอีกแล้ว
เออเออเออ
โหลดเซฟอ่ะแล้ว
แป๊บแป๊บแป๊บ หลอดนี้เป็นหุ่นเชิดของฉันและบรรพบุรุษ
ลาว
<laughs>
ทำไมคุณถึงเล็งเป้า
มันเล็งเป้า
อ๋อมันถึงเมื่อกี้คือพวกเราถามมันเว้ยทำไมคุณถึงเล็งเป้าแล้วมันก็ตอบอะไรกลับมาไม่รู้อ่านฮะ
เชี่ยบรรพบุรุษเต็มเลย
เอ้ยไม่ไม่แต่ผีที่พวกเราเคยเจอนี่หว่าไอ้นี่แม่งก็ไมเคิลแจ็คสันเพิ่งตายล่าสุดไอ้นี่ก็ไอ้ผีที่พวกเราไม่โคตรกลัวเลยอะไอ้ผีที่มันแบบมันที่พวกเราโคตรกลัวด่านนี้ไอ้นี่ก็ผีด่านแรกเลยอะ
เออว่ะ
chapter แรกเลย
เออ
ไอ้นี่ผีรูปปั้นไอ้นี่ผีเด็กไอ้นั่นผีอะไรวะผี
ไอ้นี่ก็บนฟ้า ไอ้บนกำ
ไอ้นั่นผีอะไร ไอ้ไอ้นั่นก็ผี
ไอ้นี่
ผีตุ๊กตา
ไอ้นี่ก็ใน chapter สอง อันนี้ก็
อันนี้ก็ผีคอยาว เฮ้ยไอ้ตัวนี้แม่งโดนกับเขาด้วยเหรอแม่งโคตรตึงเลยนะเท่ดีอะซามูไร
ไอ้เหี้ยตัวนี้ เออใช่ แต่มันง่ายนะ ตัวเนี้ย
ไม่ถึงไม่ถึงความหล่อเท่อะโคตรตึงเลย แต่ความง่ายมัน
เออ
easy เอ้ยจบแล้ว โอ้ my god นี่ใช่บ้าน้
โอ ที่บ้านแล้วเหรอ
ไม่น่าจะใช่เลย
ไม่น่าใช่นะ เดี๋ยว บ้านเหรอเนี่ย ไหนดูบ้านนี้เป็นไง เย้